แล้วมันสนุกอยู่นะ
ลังเล
ผมว่าเรียนแล้วมันสนุกอยู่นะ ถ้าเราพร้อมอ่ะมาเรียนเลย ผมว่ามันสนุกอยู่ สนุกไหมพวกคุณสนุกไหม
ใช่ค่ะก็อยากชวนเพื่อนๆที่ลังเลอยู่
อืม อืม
ว่าจะเรียนคอร์สกับใครดีอะไรอย่างเงี้ยก็มาลองเรียนกับคุณ
อืมอืม อืมอืมอืม
โทนี่ดูนะคะเพราะลิสาก็คิดมาตั้งนานเหมือนกันกว่าจะมาลงเรียนคอร์ส ว่าเออจะไป
อืม
จะไปเรียนที่ไหนดีแต่เราเรียนแล้วกับอาจารย์โทนี่เราไม่ผิดหวังค่ะ
อืมอืม อืมขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับจากความรู้สึกอืมพูดจากความรู้สึกเนาะ
นี่จาก
อืม
ใช่
สุดยอดสุดยอดนะคำกริยาพวกนี้เราต้องมีนะนี่คุณจะได้สอนในชั่วโมงต่อไปคำกริยาหลังจากประโยคสำเร็จรูปมันต้องมีเราต้องได้เรียนทุกอย่างเลยคำกริยากินนอนเดินนั่งพวกนี้นะเราต้องมีนะครับอ่าไปมาพวกนี้นะครับเอ่อพวกนี้แหละคำกริยาซื้อขายพวกนี้แหละลดราคาพวกนี้คำกริยาใช้หมด เนี่ยเราต้องได้ก่อนนะครับเนี่ยถ้าเราไม่มีพวกนี้มันจะยากมันจะยากมากนะครับอืม นี่ก็คือเราแสดงถึงความต้องการก่อนภาษาอังกฤษมันต้องเริ่มที่ความต้องการเราก่อนว่าเราต้องการอะไรเราไม่ต้องการอะไรเข้าใจไหมครับอืมนะครับบางคนบอกว่าอ้าวถ้าฉันต้องการก็ต่อไปเริ่มความชอบก่อนสิ I like ก็คือฉันชอบเห็นไหม I like I like คือฉันชอบอะไร I like I like ฉันชอบเห็นไหม I like อ่า I like ถ้า am ฉันเป็นคนที่สนใจ into อันนี้คือฉันสนใจอะไร am into ก็คือ I like I love ได้หมดนะชอบกับรักเนี่ยใช้ได้ใกล้เคียงกันมาก I like I love ได้หมด I love I like ฉันรักอะไรบอกมา I love Thai food กับ I like Thai food ความหมายใกล้เคียงกันนะครับแต่มันความลึกซึ้งมันจะต่างกันอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็รักก็คงจะแบบมันก็จะรักมันก็เป็นภาษาที่รู้สึกว่ามันมัน deep กว่านะครับความรู้สึกนะครับ I like I love ก็คือฉันรัก am into am into am into คือฉันสนใจอะไรเหมือนกัน am into นะครับ am keen on เนี่ยฝรั่งจะพูดเลย am keen on เนี่ยคำว่าคำว่าชอบมันจะเป็นอย่างเงี้ยหรือ I inter interest interest คือฉันสนใจนี่ประโยคเหล่านี้เราต้องมีก่อนแล้วค่อยต่อเอาเราค่อยต่อเอาเนี่ยเราค่อยต่อเอาเห็นไหม I love John ฉันรักจอห์น I like Italian food ฉันชอบอาหารอิตาเลียน Italian food I'm into Thai lady ฉันสนใจผู้หญิงไทย I'm into Thai lady I'm into Thai lady I'm keen on Thai food ฉันสนใจนี่ keen on เนี่ยเราได้ยินเลย I'm keen on เนี่ยก็ฉันสนใจอาหารไทยสนใจเลย I interest interest ก็คือสนใจในภาษาภาษาอังกฤษเลย I interest Thai sport กีฬาไทยไทยมวยไทย I interest มวยไทย Thai boxing Thai boxing or มวยไทยเห็นไหมมันต้องมี Thai boxing or มวยไทย or แปลว่าหรือ yeah Thai boxing or มวยไทยอย่างเงี้ยอืมเราพูดได้นะครับ เนี่ยเราต้องเราเราเราต้องไปให้ได้นะมันสำคัญมาก
สนใจค่ะสนใจ เหมือนกัน
ตรงต้องใส่คำว่า หลัง am เนี่ยเอาไว้ใส่ทำอะไร am เนี่ยเอาไว้ใส่ not จำไว้กับไม่ใส่เห็นไหมใส่ not am not เห็นไหม am not keen on ฉันไม่ได้สนใจนะไม่ได้ไม่ได้รักไม่ได้ลึกซึ้งอ่ะ I'm not keen on Thai movie อย่างเงี้ย I'm not keen on you ฉันไม่ได้สนใจคุณนะอย่างเงี้ยมันเป็นมันมาจากใจอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับ I'm not keen on Thai food อ่า I'm not keen on spicy food ฉันไม่ได้สนใจอาหารเผ็ดๆนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับ มันจะมาแบบ อืม แต่ว่าส่วนนี้มันจะพูดถึงเรื่องของจิตใจมากกว่า ชื่อฉันสนใจแบบผู้หญิงไทย ฉันสนใจแมวไทย ฉันสนใจกีฬาไทย มันจะมาจากใจ พวกนี้มันจะมาจากใจแบบจากใจเราที่ใจเราชอบ เข้าใจไหมครับ อ่า I'm into Thai movie ฉัน I'm into Thai movie ก็คือฉันสนใจจากใจเราเนี่ยว่า ฉันสนใจมากเลยนะ แบบ I'm into Thai movie ฉันสนใจหนังไทยอ่ะอ่า หนังไทยละครไทยอ่ะ Thai movie อย่างเงี้ย เห็นไหม I'm into ถ้า I'm not into Thai movie ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้รักไม่ได้ชอบ แบบไม่ได้สนใจหนังไทยนะ อ่า sorry ก็ขอโทษไป sorry ก็พูดไปนะครับ อืม ขอโทษจริง ๆ ประมาณนี้ I'm keen on I'm keen on I'm not keen on ต้องท่องไปเลย อันนี้เป็นเรื่องของอันเดียวกันความหมายใกล้เคียงกันแหละ I'm keen on I'm not keen on I'm I interest I interest ก็คือฉันสนใจเลย interest คำนี้แปลว่าสนใจเลย ตรงๆเลย I interest I in ไม่ใช่ interest นะ รวบสองพยางค์เลย interest interest I interest I interest อ่าเราต้องให้ได้นะครับ
เอส
อืม อันนี้เอาให้โครงมันมีก่อนอ่า I love I love อ่าคุณไผ่อย่างเงี้ย อ่า ฉันรักคุณไผ่นะครับ I like อ่า like กับ my friend รักแบบเพื่อนอย่างเงี้ย แล้วก็ like อ่ะ like อ่ะ มันก็จะเป็นแบบคล้ายกับว่า like อ่ะ I love คุณไผ่ like กับ my friend อ่า ฉันรักคุณไผ่แบบแบบเพื่อนมากๆเลยนะ อ่า I like Thai people ฉันชอบคนไทยอย่างเงี้ย I like Thai people แต่ถ้าจะบอกว่าฉันไม่รักเราจะไปยังไง รักเราก็เติมทันทีเลยโดยอัตโนมัติเลย don't I don't love ไผ่คุณไผ่ ฉันไม่ได้ชอบคุณไผ่นะ I don't like เห็นไหมมันก็ต้องมี don't เหมือนกัน I don't like เนี่ย อันเดียวกันเลย I don't like คุณไผ่ฉันไม่ชอบคุณไผ่เลยว่ะ I don't interest คุณไผ่ฉันไม่ได้สนใจคุณไผ่นะ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ I don't interest ถ้ามันไม่มี am เนี่ย เราใส่ not ได้เลยนะ มี am เอาไว้ใส่ not ถ้ามันไม่มีไง is am are มันต้องใส่ don't เข้าไป I มันต้องคู่กับ don't เลยนะ อ่า พูดถึงปัจจุบันของเราเนี่ยแหละว่า I don't love John ฉันไม่ได้รัก John I love John ฉันรัก John I like
ร้อน
Thai food ฉันชอบอาหารไทย
ร้อน
I don't like เป็นจังหวะ Thai food ฉันไม่ได้ชอบอาหารไทย I am เนี่ยมันจบมันดีเลยล่ะ I am I am ฉันเป็นคนแบบสนใจใช่ไหม I am I am into Thai lady ฉันสนใจผู้หญิงไทย I'm not เห็นไหม into Thai lady มันจะ not มันจะชัดลงไปเลย is am เอา not เอาไปวางให้มันถูกไม่ใช่อยาก not เอาตรงไหนก็ not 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 ไปทุกอย่าง no no ไปทุกอย่างไม่ได้ คนไทยชอบ not กับ no นะ ใส่ไปทุกที่เลย ไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์กระจ่างเลยวันนี้
จริงๆแล้ว not กับ no นะตัว อืม มันจะอยู่กับ not I'm not I'm not into Thai food ฉันไม่ได้สนใจอาหารไทยนะ I'm not keen on Thai massage ฉันไม่ได้สนใจนวดไทยนะ อะไรอย่างเงี้ยอ่า I interest คือฉันสนใจ I interest I don't interest ก็คือฉันไม่สนใจ แค่นี้แหละครับ ใส่เข้าไป ถ้าจะบอกว่าชอบชอบสนใจกับไม่สนใจ เราต้องให้ได้นะครับ อืมนะ เราก็พยายามฝึกไปก่อนว่าโครงแม่มันต้องมีนะครับ มันต้องมีก่อนอ่ามันต้องมี มันต้องมีก่อนสำคัญนะครูโทนี่ว่า เข้าใจขึ้นไหมคุณไผ่คุณไผ่เคลียร์ไหมเนี่ย
ใช่ครับเคลียร์ครับ
คุณไผ่เป็นตัวแทนเพื่อนซิเคลียร์ไหม
เคลียร์ครับเคลียร์ครับ
คำว่า do not มันอยู่ด้วยกันเลย
เออ เออ ใช่
I do not มันอยู่ด้วยกันเลยเขาเรียกว่าย่อเฉยๆเป็น don't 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 I don't ไอ้มันก็จะไม่ใช่ว่า don't เต็มเต็มคำหรอก แต่ว่ามันก็จะเป็น don't มันก็จะเป็นฝรั่งมันไม่ได้ออกเต็มหรอก I don't love มันก็จะออกไปอย่างเงี้ย I I don't love uh, you ฉันไม่ได้รักคุณ I love you ฉันรักคุณ I like you ฉันชอบคุณ I don't like
ใน
you ฉันไม่ชอบคุณ I'm not into
I'm not เออตรงนี้แหละอาจารย์เคลียร์ตรงนี้แหละ
อ่า I'm not into Thai people ฉันไม่ชอบคนไทย
ใช่
I'm not into Thai people อ่า I'm not into American people I'm not into British ยู เค people ยู เค ก็คือคน ยู เค อ่าเรียกว่า Brit อ่า British people อ่า British people คนอังกฤษเนี่ยอ่าอ่านะครับอืม I'm not I'm not into Italian Italian people ผมไม่ชอบคนอิตาเลียนอ่า I'm not into Thai people ฉันไม่ชอบไม่สนใจคนไทยอย่างเงี้ยมันเป็นการแบบบอกว่าไม่สนใจนะตรงนี้ลง detail ให้เห็นเลย เราได้ยินฝรั่งมันจะเข้าหูเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มอีกคำหนึ่งเข้าไป เยอะหน่อยก็ช่างมัน I'm fond of เนี่ยพวกโทนอังกฤษชอบพูด I'm fond of ก็คือชอบเหมือนกัน
ฟอน
ก็อันเดียวกันนะครับ I'm fond of I'm not fond of ก็คือชอบเหมือนกัน ชอบจากใจเลย I'm fond of Thai food I'm not fond of Thai food ใส่ได้นะครับ ตรงนี้ละเอียดมาก ลง detail ให้แบบลึกซึ้งเลย นี่คือเป็นเป็นลักษณะไว้ไปฟังฝรั่ง I'm fond of Thai อ่า Thai food
ฟอนด
I'm not fond of อีสาน food คือฉันชอบจากใจอ่ะ ฉันชอบอาหารไทย แต่ฉันไม่ชอบอาหารอีสานอย่างเงี้ย I'm fond of Thai food ก็จะเป็นอาหารภาคกลางแบบ Thai food I'm not fond of อ่าอีสาน food อ่า so so spicy มันเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับ แล้วค่อยขยาย เพราะเรายังไม่ได้เก่งมากมายเราก็ค่อยขยายไปนะครับ